ตั้งแต่แข่งมารอบนี้กดดันไหมครับ
ก็กดดันครับ เพราะว่ารอบที่ผ่านๆมาก็ไม่ได้เข้ารอบลึกๆหรือชนะหลาย ๆ ทีมที่เก่งๆเลยครับ
รู้สึกกดดันแล้วก็กังวลนิดหน่อยค่ะ
การซ้อมเนี่ยเหนื่อยไหมครับ
แน่นอนว่าเหนื่อยอยู่แล้วครับ เหนื่อยมาก
ซ้อมก็ต้องเหนื่อยแน่นอน เพราะว่าถ้ามันไม่เหนื่อยก็แปลว่าเรายังซ้อมไม่เพียงพอ
ก็มีกดดันบ้างค่ะ ก็เป็นธรรมดาของกีฬาแต่ว่าก็กดดันค่ะ
อยากให้อยากชนะตัวเองครับ ก็พิสูจน์ความท้าทายครับ
แต่ก็จะพยายามทำให้มันเต็มที่แล้วก็พาทีมไปชนะให้ได้ค่ะ
เป้าหมายของการซ้อมครั้งนี้คืออะไรครับ
ได้เหรียญรางวัลค่ะ
ก็อยากจะทำให้ดีกว่าปีที่แล้วกว่าปีที่ผ่านมาค่ะ
ผมก็คิดว่าอย่างน้อยอยากได้อย่างน้อยสักหนึ่งเหรียญ
ถ้าคาดหวังก็เหรียญสักเหรียญหนึ่งก็คงดี
ก็ได้
ปีนี้นะครับก็วางเป้าหมายไว้ว่า อยากให้นักกีฬาทุกคนเนี่ยได้เล่นเต็มที่ดีกว่านะครับ เต็มที่เต็มความสามารถของเรานะครับทำให้เต็มที่และจะได้ไม่ต้องมาเสียใจภายหลังนะครับ